สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 59 นะครับ โจทย์กำหนดให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่ absolute z เท่ากับ absolute z ลบ1บวก i และ re นี่คือส่วนจริงนะครับของ1ลบ 2i คูณ z ส่วนด้วย3ลบ i เท่ากับ 0 เมื่อ i กำลัง2เท่ากับลบ1แล้วค่าของ absolute 2z บวก1ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับเท่าใด ในที่นี้โจทย์ข้อนี้พอพี่แบงค์เห็นเสร็จปุ๊บโดยเบสิกเลย เราก็คงจะแทนว่า z เนี่ยมีค่าเท่ากับ a บวก bi มีตัวนี้สามารถสร้างสมการที่ 1 ได้ มีตัวนี้สามารถสร้างสมการที่ 2 ได้ น่าจะแก้หา a หา b ได้นะครับ โอเค มาเริ่มต้นจากการที่ absolute z มีค่าเท่ากับ absolute z ลบ1บวก i เอา a บวก bi ลงมาแทนค่า ฝั่งนี้ก็เอา a บวก bi ลงมาแทนค่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาเราก็รวมตัวให้มันกลายเป็นส่วนจริงกับส่วนจริง ก็คือกลายเป็น a ลบ1นะครับ แล้วก็บวกกับ b บวก1 i ติดแอปอยู่ ซึ่งถ้าขนาดเนี่ยนะครับก็คือ square root ของส่วนจริงยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองตัวนี้ก็กลายเป็น a ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ b บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อย่าลืมนะสูตรของขนาดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพี่แบงค์บอกว่าถ้ายกกำลังสองสองข้างเข้าไป เพื่อให้ root หายไป ถ้าจับมันยกกำลังสองสองข้าง เพื่อให้ root หายไป ดังนั้นสิ่งที่ออกมาก็เลยกลายเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วตัวนี้กระจายกำลังสองสมบูรณ์ออกมา ก็คือกลายเป็น a กำลังสองลบ 2a บวก1บวกกับ b กำลังสองบวก 2b บวก1 a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วก็ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็ตัดกันทิ้งไป แล้วพี่แบงค์ย้าย 2a มาฝั่งนี้ก็กลายเป็น 2a แล้วก็ลบด้วย 2b มีค่าเท่ากับ 2 อยู่ ถ้าเอา 2 หารตลอดก็ได้ a ลบ b มีค่าเท่ากับ 1 เป็นสมการที่ 1 หลังจากนั้น <coughs> พี่แบงค์มาดูที่ตัวนี้บ้าง จากการที่เรารู้ว่าเรียวของ1ลบ 2i คูณ z z คือ a บวก bi อยู่นะ แล้วส่วนด้วย3ลบ i นะครับ แล้วมันมีค่าเท่ากับ 0 งั้นพี่แบงค์แค่หาข้างในมาก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเอาส่วนจริงมาเท่ากับ 0 นะครับ ถ้าหาข้างในแบงค์บอกว่า ตัวเนี้ย1ลบ 2i เราก็ปกติเราก็คงจะ conjugate ตัว3ลบ i นะครับ ให้มันไม่ติดข้างล่าง ก็เลยคูณเข้ามาด้วย3บวก i ทั้งบนทั้งล่าง ข้างล่างเนี่ย3ลบ i คูณ3บวก i มันกลายเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2แต่ถ้าเป็นผลถ้าเป็นจำนวนเชิงซ้อนจะกลายเป็นบวกหลังกำลัง2ก็เลยกลายเป็น9บวก1หลังจากนั้นพี่แบงค์เอาวงเล็บนี้ คูณกับวงเล็บนี้ก่อน1คูณ3ได้3 1คูณ i ได้ i ลบ 2i คูณ3ได้ลบ 6i ลบ 2i คูณ i กลายเป็นบวก2แล้วเดี๋ยวคูณกับ a บวก bi ซึ่งตัวนี้ปรากฏว่าข้างบนเนี่ยมันได้กลายเป็น5ลบ 5i นะครับแล้วก็คือ a บวก bi อยู่ข้างล่างเนี่ยคือส่วน10ซึ่งถ้าพี่แบงค์ดึง5ออกมาเดี๋ยวมันจะมาตัดกับข้างล่างได้ถูกไหมตัวนี้คือ1ลบ i คูณกับ a บวก bi ส่วนด้วย10 5ตัด10เหลือ2แล้วหลังจากนั้นข้างบนพี่แบงค์คูณกระจายออกมาก็คือกลายเป็น1คูณ a ได้ a 1คูณ bi ได้ bi ลบ i คูณ a ได้ลบ ai ลบ i คูณบวก bi ก็กลายเป็นบวก b หารด้วย2อยู่เอาส่วนจริงมาอยู่ด้วยกันก็คือกลายเป็น a บวก b ส่วนจินตภาพไปอยู่ด้วยกันก็กลายเป็น b ลบ a i ส่วน2ก็คือแยกทั้งคู่ แต่โจทย์บอกมาว่าส่วนจริงเนี่ยมีค่าเท่ากับ0นะครับ ส่วนจริงมีค่าเท่ากับ0ทำไงดี เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกว่าส่วนจริงก็คือแค่ตรงนี้ป่ะ แล้วมันมีค่าเท่ากับ0อยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยบอกได้ว่า a บวก b ส่วน2มีค่าเท่ากับ0ก็คือ2ย้ายขึ้นไปคูณหายไป a ก็เท่ากับลบ b ป่ะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวนี้เป็นสมการที่2พี่แบงค์กลับเอาสมการที่1กับสมการที่2แก้กันเนี่ยเอาสมการที่2ลงมาแทนค่าในสมการที่1 a มันคือลบ b อยู่แปลว่ามันก็กลายเป็นลบ b แล้วลบด้วย b เท่ากับ1ก็คือกลายเป็นลบ 2b เท่ากับ1 b เดียวก็คือกลายเป็นลบ1ส่วน2แต่ a เท่ากับลบ b เอา b ลงไปแทนค่าในสมการที่2 a ก็เท่ากับลบของลบ1ส่วน2หรือก็คือ1ส่วน2ดังนั้นตอนนี้ พี่แบงก์ก็เลยรู้แล้วว่า z มีค่าเท่ากับ a บวก bi ซึ่งก็คือ1ส่วน2ลบ1ส่วน 2i นะครับ แต่โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหาขนาดของ 2z บวก1ทั้งหมดกำลัง2เราบอกว่าโจทย์ถามหาขนาด 2z เดี๋ยวนะครับเลข2กับ z เหมือนกัน 2z บวก1แล้วทั้งหมดยกกำลัง2งั้นพี่แบงค์เอาลงมาแทนค่ามันก็เลยกลายเป็นขนาดของ2คูณ z ก็คือ1ส่วน2ลบ1ส่วน 2i บวก1แล้วทั้งหมดยกกำลัง2 2กระจายเข้าไปก็ตัดกับข้างล่าง ก็เลยกลายเป็น 1บวก1ก็เลยกลายเป็น2ลบ i ทั้งหมดกำลัง2ขนาดหาจาก square root a กำลัง2บวกด้วย b กำลัง2นะครับก็คือเอาส่วนจริงยกกำลัง2บวกด้วยส่วนจินตภาพยกกำลัง2แล้วทั้งหมดติดกำลัง2อยู่ คำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็นรูท5ยกกำลัง2ก็คือ5ข้อนี้เป็นโจทย์จำนวนเชิงซ้อนข้อหนึ่งที่ไม่ได้ยากมากนะครับแค่เรา set up ให้ถูกว่าใช้ z เท่ากับ a บวก bi ลงไปแทนค่าแล้วก็อย่าลืมว่าด้านหลังตัวนี้มันคือ ส่วนจริงเท่านั้นเราก็เลยจะไฮไลท์ตัวช่วงสีเหลืองตรงนี้ออกมาได้ไม่ยากนะครับโอเคข้อนี้ตอบ5นะครับคำตอบ